สวัสดีครับ วันนี้ techtoys จะพาทุกคนย้อนยุคมาสู่โลกของ ไวโนนะครับ นี่นะครับตัว gadhouse Brad Retro นี่เครื่องเสียงไวโนที่ผมรู้สึกว่าคือมี all in one ละ คือเราแค่มีแผ่นไวโนแล้วก็มาเล่นกับตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีทุกอย่าง built in แล้ว มีลำโพง มี aux แล้วก็มี RCA port โอ้แถมมี Bluetooth ด้วยนะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาลองคิดดูก่อนว่าทำไมถึงสมัยเนี้ยคนเขาเล่นเยอะจังเลย ผมก็จะมี 3 หัวข้อนะครับ อย่างแรกคือว่า เป็น centerpiece ของห้องหรือบ้าน เพราะว่าดูดิครับ คือเขาสวยจริงๆอ่ะ การที่เรามีแนว retro vinyl อยู่ในห้องนี่คือมันมี personality เพิ่มขึ้นให้กับห้องเรา 2 คือว่าเป็น hobby ที่ดีที่เราจะเก็บไวโนเป็นของที่เราแตะต้องได้ 3 ก็คือสำคัญนะครับ เสียงไวโนจะดีกว่าการเรา stream ใน Spotify j o o x หรือ Apple Music นะครับ ถ้าทุกคนเคยติดตามผมนะผมเคยพูดถึงเรื่อง lossless นะครับ ง่ายๆนะครับ lossless ก็คือเหมือนเราได้ยินเสียงเพลงที่เพิ่งออกจากสตูดิโอแบบสดๆร้อนๆ เพราะว่าเราจะไม่เสียพวก detail กับการสตรีมมิ่งเพราะว่าทุกอย่างอะอยู่ในแผ่นไวโนเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่มีการที่จะเสีย detail หรือ quality เลย โอเค มาดูดีไซน์หน่อยนะครับ ตัว Brad Retro เนี่ยก็จะออกแนว retro แบบเป็น diner bistro อ่ะก็จะเป็น retro แบบมีความ modern นิดนึงนะครับ นี่ชวบ เขามีสีครีมด้วยนะ หลายๆ คนน่าจะชอบสีครีมนะ แต่ว่าไม่รู้เขาจะ หมดหรือยัง เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นสีครีมในสมัยเนี้ยโซดาหมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่อง knob ของเขาหรือปุ่มของเขานะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวทุกคนฟังหน่อยนะ คือผมชอบเสียงแบบนี้นะ มันมีแบบว่ามี feedback อะแต่ผมได้ยินคนบอกว่ามันเหมือนกำลังจุดเตาแก๊ส ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ผมคิดว่าเอ้ยแนว retro physical button สวย อ่ะ นี่เป็นปุ่ม on off นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นตัว select ว่าเราจะเปิด เป็น aux นะผ่าน aux ผ่าน LP คือลำโพงนะครับ เป็นคาราโอเกะลำโพงโอเคแล้วก็มี Bluetooth ของเขา and of course ขาดไม่ได้ครับ ปุ่ม volume นะครับ นี่ ชอบนะ ผมชอบพวกปุ่มที่เป็น knob อะอะไรหมุนๆแบบเนี้ยไม่ชอบแค่กดอย่างเดียวอะ ผมว่านี่มีความเสน่ห์นะ มีมาหลายปีแล้ว หลายชาติด้วยครับแต่ว่าคือแบบว่า มันมีความ physical feedback ที่เท่ๆเนาะ อ่ะ ข้างหลังนะครับ ก็อุ้ยนึงนะ มีเบามากเลย ข้างหลังนะครับก็จะมีตัว RCA port อันนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะ ผมไม่เห็นมานานแล้ว แล้วก็มีตัว DC in ซึ่งก็คือเป็นตัวชาร์จของเขา ตัวเนี้ยคือไม่ต้องเสียบปลั๊กตลอดนะครับ เขาเป็น battery powered ก็ได้ แล้วก็เครื่องไวโนนะครับ ขาดนี่ไม่ได้นะครับ ตัว arm แล้วก็ตัว pin นะครับ ก็จะเป็นแขนของไวโนซึ่งนี่นะครับผมสาธิตง่ายๆนะครับ เขาจะมี lever ตรงนี้ให้เราดึงขึ้นชึบแขนก็จะขยับขึ้น เสร็จแล้วสมมติว่าผมมีแผ่นตรงนี้เราก็จะขยับ ตรงนี้ไป แล้วหลังจากตัว pin เนี่ยเข้าไปในร่องของไวโนตัวอันใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะกดนี้ลง แล้วก็กดปุ่ม play ชุบ โอเค มาทางนั้นเดี๋ยวผมลองสาธิตดูใช้จริงๆดีกว่านะ ด้วยแผ่นเสียงของ NUVO นะครับ of course <laughs> นี่นะครับ Best of NUVO Volume 2 นี่นะครับก็จะมีเป็นตัว Side A Side B นะครับ นี่ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสาธิตหรือสอนเกี่ยวกับเรื่องไวโนก่อนแล้วกันนะครับ อุ๊บ I love this design ดูนี่ เป็นก้อนเมฆสวยมากสีฟ้าชึบ ไวโน ชวบ สวย ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ เขาจะมีร่องเล็กกับร่องใหญ่ ซึ่งร่องใหญ่นะครับก็จะเป็นตัว start ของเพลง แปลว่าร่องใหญ่แรกก็คือเพลงแรก อันที่2คือเพลงที่ 2 3 4 แล้วก็พอเปลี่ยนไป side B ก็จะเป็นอีก playlist หนึ่ง ร่องใหญ่ก็คือ playlist side B 1 2 3 4 อันเนี้ยผมงงมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไวโนเขาต้องมีดีไซน์ร่องเล็กร่องใหญ่ เพราะว่านี่นะครับก็คือการที่เราจะเลือกเพลง เพลงแรกเพลง 2 เพลง 3 ของ side B หรือเป็น side A เท่มาก มาทางนั้นเดี๋ยวลองได้เลยดีกว่าจุ๊บใส่แผ่นตรงนี้ สวยงาม หลังจากเราเข้าใจนะครับว่าร่องใหญ่จะเป็น track list อะมีอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็คือว่าเป็นตัว RPM นะครับ ก็คือความเร็วของตัวไวนิลที่จะหมุน เพราะว่าทุกไวนิลเขาจะมีหลายไซส์จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวใหญ่ โดยเฉพาะเราจะใช้ตัว RPM 33เศษ1ส่วน3นะครับ นี่คือความเร็วของเขา แล้วก็จะมีตัว 45 แล้วก็ 78 นะครับ 3 ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว general ของ vinyl ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ โอ้ สวยดี โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ เราตัว Ruby Stylus หรือตัวแขนกับ pin นะครับ มาตรง track แรกหรือ track ที่เราต้องการนะครับ เอาแขน ขึ้น ผลักเบาๆจุ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็จะหมุน knob เป็น on เปิด volume นี่
มันลงตัวถูกไปทุกอย่าง มันโดนเลย ใจก็เต้นรัว ตั้งแต่เจอหน้าเธอ พอเจอตัว
นี่นะครับ ตัว knob ที่ผมกำลังขยับอยู่ก็จะเป็นตัว RPM นะครับ ซึ่งเราก็ต้องจะเลือกความเร็วของตัวไวโนนะครับ ผมว่าสนุกนะครับ เพราะว่าเรามา slow หรือเรามา speed up ได้ ก็ฟังผ่าน built-in speaker ของเขา ซึ่งก็มี personality ของเขาอยู่แล้ว โอเค สรุปนะครับ ตัว Gadhouse Brad Retro ก็จะเป็น starting vinyl player ที่ราคาก็น่ารักอยู่นะ 5,900 บาท คือเขามีความเป็น retro ดีไซน์ก็สวยใช้งานง่ายมาก ๆ เลย คือไม่มีปัญหา ซึ่งถ้าเราอยากเข้าวงการนี้จริงๆอ่ะ ผมจะไม่แนะนำตัวนี้ ผมจะแนะนำตัวเครื่องเสียงที่แบบว่าเป็นไฮไฟที่แบบว่าเสียงไพเราะต่อลำโพงที่แบบว่า แสนกว่าบาทก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับ ตัวเนี้ย 5,900 บาท ใส่ในห้องก็ดูสวย ฟังเพลงก็มี personality อันเนี้ยผมแนะนำเลยครับ